สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้ว บิ๊กตู่ดิ้นพล่าน ซัดธนาธรบิดเบือนทุกเรื่อง หลังปูดข้อมูลวัคซีนโควิด ลุยดำเนินคดีแพร่ข้อมูลเท็จ บิ๊กตู่ซัดธนาธรบิดเบือนทุกเรื่อง หลังปูดข้อมูลวัคซีนโควิด ลุยดำเนินคดีแพร่ข้อมูลเท็จ ลั่นไม่ได้ขู่ แต่ต้องรักษาความเชื่อมั่นรัฐบาล ที่ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุม คณะรัฐมนตรี หรือครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ถึงกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การนำเข้าวัคซีน ที่มีการเชื่อมโยงกับบริษัท สยามไบโอไซเอนซ์ จำกัด โดยโยงเกี่ยวกับการเมืองและใช้คำว่า วัคซีนพระราชทาน ว่าตนถือเป็นการบิดเบือน ทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ดังนั้นขอให้ทุกคนระมัดระวังไว้ด้วย การเสนอข่าวพวกนี้ เรื่องอะไรที่เป็นการบิดเบือน ไม่ใช่ข้อเท็จจริง แล้วนำมาแพร่ ไม่ว่าในสื่อหรือโซเชียลมีเดีย ผมให้ดำเนินคดีทุกเรื่อง ทุกรายการ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วย อย่าหาว่าผมเอากฎหมายไปขู่ แต่ต้องรักษาความเชื่อมั่นของรัฐบาลไปด้วย ไม่เช่นนั้นต่างคนต่างก็เขียนอะไรกันไป แล้วไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น กฎหมายมีทุกตัวอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ